อยร้านร้านต่อผมที่ตะวันนาค่ะ
หยิบมาเลยตาหยิบมาเลยอย่างเลยตาหยิบเลยตาหยิบมาเลยอันนี้อันหนึงเนี่ยอันหนึงอันหนึงอันหนึง
เป็นคนที่เอามาให้แต่น้องเขามาร่วมบุญให้ตลอดนะคะ ตาหวานน้อยเป็นสาวแบบ
นี่
ที่ว่าต่อผมแล้วตาเขาเล็กๆคนคิดว่าตาบอดเปล่าตาเขาสวย
หยิบให้แกหน่อยวิว
อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อ
คนสวยๆอยู่ที่ตะวันนา
ตะวันนา
อ๋อไปตามในติ๊กติ๊ก
ตะวันนา
TikTok ได้
ตามใน TikTok ของเขาที่ตาหวานน้อยอุ้ยแม่ค้าต่อผมต่อผม
TikTok คนสวยตาหวานน้อยอ่ะที่ทำผมตาตาหวานน้อยๆอ่ะ
ตาเขาหวานมากแต่คนที่แบบ
ตาน้อย
สวยๆตาหวานน้อยทำผมไหนๆทำผ่มสีอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยใช อ่า
ครับครับครับรับเลยครับ
คุณค่ะ
เอาเลยครับ
ดูด้วยนะห้ามบนนะคะ
ห้ามบนนะครับ
ถ้าคลิปเสียอีกก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะคะ
ชอบเสียนะครับ ห้ามบนห้าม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 แซงห้ามเอา
อ่ะ มาทำไม
ต้องขอบคุณตาหวานน้อยด้วยนะคะ
เจ๊มีเมนป่ะ
อ่าได้แล้ววนออกไปเลยครับ ได้ออกไปเลย ได้
ใครมีเมนประจำเดือนอยู่บ้างคะจะเอาผ้าอนามัยบอกหนูนะ
ครบแล้วครบแล้วเออ
ใครอยากผ้าอนามัยบอกด้วยนะผ้าอนามัยอ่ะถ้าใครใช้อ่ะ
อ่ะ ไอไอน้องคนเนี้ยผ้าอนามัยเอาเปล่าลองดูหน้ามันนี้มันเข้าแถว
อ่ะมาทำไม
ไม่มีเมนเหรอ
ไม่มีเมน
ไม่มีเมน
ไอ้แม็กไปตำเดือนหมดยังมึงอ่ะ เอาเปล่า
ยังไม่ได้ผ้าอนามัย
ไม่เอานะ
เอาผ้าอนามัยเอาผ้าอนามัยคนนี้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าไอ้เฮียนี่หลายรอบแล้วดูด้วยนะใครหลายรอบอ่ะ
ชอบชอบ
เอ้ยนี่
อ่า
อะไร
ผ้าอนามัยเออจะดู
ตาหวานน้อยหนู
อุ้ย เขาต้องใช้
หนูคนนี้
อันนี้ไม่ได้หนู
อนุบอกก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช้าขอบคุณพี่ตาหวานน้อย เดี๋ยวก่อนขอบคุณพี่น้ำทิพย์บอกก่อนนะขอบคุณพี่น้ำทิพย์ก่อนลูก
ขอบคุณพี่นำทิพย์ค่ะ
ขอให้ขายได้ขายดีที่ร้านตะวันนาตะวันนาตะวันนา
ต่อผมนะต่อผม
หนูผ้าอนามัยใช้เหรอเมนยังไม่หมดเหรอ ไม่เอาไว้เผื่อมีเมนมาลูกเผื่อเมนมาอ่ะ
เอาไว้แตบเขาแล้วเอาไว้แตบ
ปากก้นก็ได้
แป๊บ
ถ่าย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 
อ่าเอาให้ซิมอีกชุดหนึ่งด้วยล่ะ
นี่ ลูกมาแล้ว
อ่ะหยิบไปเอาไป
ไม่แล้วคนนี้ใครคนนี้ใคร คนนี้ชื่ออะไรครับ
นารุโตะเฮ้ย คนนี้
อันนี้ใครไม่แล้วกางเกงเสื้อผ้าดีๆของคุณไปไหนหมด
นารุโตะด้วย
อ่าทักทายทักทาย FC หน่อย
ไม่หายแล้ว
ชื่ออะไรครับ
เออ
ทางนี้ทางเพจด้วย
แล้ว
คุณชื่ออะไร แล้วเอาเอาผ้าอนามัยไหม
เออเรียกบางบางเรียกน้องอาร์มมาด้วยลูก
ไม่ไหว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่อันท่านทำไมอ้าว
เอาเอาเนี่ยเอาไปเลยไป
อ้าว
อ่านี่ด้วยไปเอา
อันนี้ด้วย
อ่า
ไปไปให้แม่ไป
อ๋อได้ได้ขอหนึ่งชุด เอาให้ยายพิการ
อ่าได้เลยบางคนเดินมาไม่ได้ต้องขอบคุณคุณตาหวานน้อยที่
เอาปัก เอาคนเดินมาไม่ได้ปักปักครับ
เออน้องน้ำทิพย์นะคะตอบผมที่ตะวันนา
พี่มีประจำเดือนไหมคะ ไม่มี
เอาไปเบื่อไปเก็บไว้ไหม
เองเอาเอาผ้าอนามัยไหมเออ
เอาผ้าใหม่ด้วยเอา
เออ
อ่าผ้าอนามัยด้วยนะคะ คลิปอย่าเสียอีกนะคะเพราะคลิปเสียเหลือเกินคลิปเสียหลายรอบแล้ว
อะไรนะครับ
อะไรนะคะ
ฟันไม่มี
ฟันไม่มีเอาไปพี่ปั๊มต้องเอาฟันไม่มี
เอาสบู่สองก้อน
เอาเอา
ให้เหรอให้ไปเถอะ
อ๋อขอสมุด
ฟันไม่มีเอาไปเถอะเอาเก็บ
ให้ไปเถอะ
เอาเก็บไว้
ไว้
ไปแปลงในเกาเกาหลังเลย
อ่ะอ่ะฟันไม่มีอ่ะให้พิเศษสบู่สองก้อน
ให้เอาไปแทะ
ดีนะเขายังบอกว่าฟันไม่มี
อันนี้ไว้หัวครึ่งหนึ่งหันไปขอบคุณน้องน้ำทิพย์ในเพจด้วยค่ะใครไปไหนแล้ว
สุทนตาสุทนมานี่นี่
คนไหนที่ร้องเสียงม้าว่าไปไหนละ
คุณก่อนนี่
ตาไม้อะ
ตาม้าไง
อยู่ไหนอะ
ขอบคุณพี่น้ำทิพย์ด้วย
ไปแล้ว
เรียกเขาเรียกเขาหน่อยเรียกตามาเข้ามาหน่อย
อืม
อืม
นี่เหรอจะมา
หนู หมดเลยหนูหันไปนู้นด้วยรอบๆทางนู้นด้วยลูกหนูหันรอบๆไปทางนู้นหมดเลยลูกหันไปทางหมดเลยช้าๆช้าๆลูก
ไอ้หมาไปไหนไว้หมา มาแล้วเหรอ ยังยังยังมีอีกหลายหลายคนนะ
ที่มาลุกไม่ได้ คนนี้ชื่ออะไรครับ คนนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวช้าๆหน่อย
ชื่อไบร์ทครับ ชื่อไบร์ทเอาระดับเนี่ย
เอาสัมภาษณ์หน่อยชื่ออะไรนะครับ คนนี้
ชื่อไบร์ทครับ
ทำไมผอมลงไหมผอมลงอะลูก
ครับ
หันไปหันหันไปมองมองมองคนสวยหน่อยขอบคุณขอบคุณน้องทิพย์ก่อน
ไว้หุ่น ไว้ไว้หุ่น บอสเป็นไงตอนนี้มีความสุขไหม มีความสุขมาก มีแฟนแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนพด พดมีแฟนยังบอกบอกบอกก่อน
บอสมีแฟนยัง อ้าวเห็นผู้หญิงผู้หญิงอยู่อะมีผู้หญิงมาบีบมานวดให้อะ
อ่า
อ๋อเพื่อนกันโอเคเพื่อนกัน
อ่าที่มาจากเมืองการ
เอาให้มันนี่
เอาเอาให้พ่อด้วย
ไอพ่อตุ๋ยพ่อตุ๋ย
ชุดสองชุด
วันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบสอง
วันอะไร
อังคาร
เดือนอะไร
พฤศจิ
พศ
หกเจ็ด
หวยออกอะไรหวยออกอะไรถามสิหวยออกอะไร
เฮ้ย
บอกเลย
หวยออกอะไร
กระดาษ
อะต้องถามแม่เตยถามหวยออกอะไร
ครับ
นางฟ้าสวยจังเลย
หวยออกอะไรครับ
ขอบคุณค่ะ
สวยจังเลย ดูแลดี
หกเจ็ด
หกเจ็ด
อะหกเจ็ดแล้วเมื่อเช้าให้แปดเก้า
เอาเลขเอาใหม่วันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบสอง
เดือน
พฤศจิกายน
วันอะไร
อังคาร
ปี
หกเจ็ดสองร้อย
อะอะอะ
สิบเจ็ดเด้อ
ไม่ไม่มีปฏิทินยังรู้เลยอะ
ภาษาอังกฤษได้ เก่งมากใช่ไหม
ภาษาอังกฤษอะ
แล้ว
เขาเจอน้องไอ้ครัว
อ่า
แม่อยู่ที่นา
หวยออกอะไร
หกเก้าหกห้า
อะ
หมดนักเรียนแล้วไม่หาแล้ว
หลายเลขแล้ว
เอาผ้าอนามัยให้เอง
ขอรอบสุดท้ายหวยออกอะไร
โอเค
ให้สองอันเลยอะ
ห้าหก
อะ
มันมาเยอะ
เอาโอเคเอาไปสองอันผ้าทำไมย
มันมาเยอะ มันเมนมันเยอะ
เตยเอาผ้าอนามัยไป เออเอาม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 า
เชิญครับตา
แม่คนนี้หมดเป็นยัง หมดแล้วแหละ
เอาละได้กี่นาทีแล้วหนู
ใครเอาผ้าอนามัยบอกนะ
สี่นาที
อีกสอง
ไอ้พีคไม่เอาให้แม่มึงอะ
ต้องขอบคุณน้องน้ำทิพย์นะคะ เอ่อแม่ค้าตาหวานน้อย ไม่ใช่แม่ค้าเนี่ย ช่างเสริมสวย
ช่างเสริมสวย
ช่างทำผมช่างต่อผมที่ตะวันนา ต่อผมได้สวยมากค่ะ เดี๋ยวดิฉันต้องลองไปต่อบ้างนะคะ ต้องขอความเมตตาจากน้องทิพย์จะลองต่อผมกับเขามั่งเดี๋ยวนี้ไม่เคยไว้ผมยาวเลย น้องน้ำทิพย์ตาหวานน้อย ตะวันนานะคะ
อะไรอะ
ที่ตะวันนา
อ่าตาต้า
กันเมียต้องมาเอานะ
ตา
มา
หมด
ต้อ
ชุดมึงด้วยฮะ
กันเมียต้องมาเอานะหมด
วิวขอให้พีทสามชุดนะแม่มาแล้ว
เอา เอาสบู่อย่างเดียว
อ่
คนเดินไม่ได้คนหนึ่ง
นะจะไปล้างหม้อ
า
ขอให้พีทสามชุด
เอาสบู่ล้างไปล้างหม้อล้างหม้อจริงๆหม้อที่เอา
หมอไหน
สอง
จริงๆหม้อที่
ล้างหม้อ
เรื่องหาเลย
ครัวน่ะ
เอาไปสิบก้อน
ค่ะ
แล้วก็หม้อ
เอาสบู่อย่างเดียว
เอาถุงถุงถุงเอาถุง
ใส่ถุงเลย เดี๋ยวใส่ถุงไป
มันล้างหม้อมันจะขาวมาก
อันนี้ให้แม่เขาด้วย
อาแถมแถม
อันนี้เอาให้
ให้
อะอะ
ให้ให้เขาไปอีกชุดหนึ่งอันนี้ให้แม่เขาด้วย
แม่เขานะ
อ่าเดี๋ยวใส่
แล้วก็
คนที่เดินไม่ได้คนหนึ่ง
แม่ตุ่ม แม่ตุ่ม
ที่เดินไม่ได้เอาไปสี่ชุดเอาไปสี่ชุด
ขายยายาสีฟันสองอัน
เอาไปให้เขาสี่ชุด อีกอีกสองชุด อีกสองชุดรอก่อนเอ่ะ
ขอยาสีฟันขอยาสีฟัน
กี่กี่ชุดละ
ไม่รู้
อะให้ไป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 
ให้แม่มึงนะ
ใครเอาเอาผ้าอนามัยเอาผ้าอนามัยไหมผ้าอนามัย
เฮ้ย
ผ้าอนามัยเอาไหมครับ
เฮ้ยน้องนี่สองรอบสามรอบแล้วเนี่ยวนเหรอ
น้องน้องนี่ผ้าอนามัยไหมลูก
น้องเขาผ้าทำไมยไหม เนี่ยน้องคนนี้วนเนี่ยน้องคนนี้วน
เมนหมดหรือยังเมนหมดยัง
เดี๋ยวเลยพี่ประจำเดือนมายังคะ คุณหมอถามตอบสิคะ
เฮ้ยไอ้ไอ้นี่วนกี่รอบแล้วเราอ่ะ
ประจำเดือนหมดยัง
นี่นี่เสื้อเสื้อเสื้อเอาเสื้อให้น้องหน่อยเสื้อเสื้อไปไหนแล้วเสื้อ เสื้อน้ำไหนวะ
เอาเนี่ยผ้าอนามัยเอาไหม
หมดแล้ว
เก็บไว้หน่อยวะ
เอามาทำไม
เออผ้าอนามัยให้เขาด้วย
เสื้อขึ้นไปแล้วลูกผ้าอนามัยด้วยคนสวยได้ยังคะ
ที่ครัว
ครัวกี่ชุดลูกทั้งหมด
ว่าไงลูกพี่
ให้ทางครัวไปสิบห้าชุดค่ะเอาถุงมาใส่
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
โอเคคลิป เออคลิปคลิปครั้งนี้ไม่เสียนะเอาไปทำอะไรลองเที่ยวเหรอ
ทำไมไอแล้วมันหลุดเหรอ
คลิปให้ไปครึ่งหนึ่งแล้วคลิปก็เสียไปต้องขอบคุณตาหวานน้อยนะคะตอบผมตะวันนา
โอ้ยเขาสวยอยู่มันเอวเลย
ตาหวานน้อยทุกคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเหมือนตาเมื่อเห็นน้องสวยมากเลย แล้วก็จิตใจดีมาก เอามาให้ทุกเดือนนะคะ มาให้ตลอดเลย ขอบพระคุณตาหวานน้อยมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ยังมีคนที่เดินไม่ได้ยังมีคนที่ลำบากอีกสองร้อยกว่าชีวิตที่นี่นะคะพร้อมกับคนนี้ด้วยค่ะ จะผ่าตัดเร็วๆนี้ค่ะก็เนี่ย
อืม ง่วงนอนสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ ขอบคุณ